สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูคอลเลคชันใหม่นะครับของ Centrix เรือนที่ผมถืออยู่เนี้ยจะเป็นสีพลาสมานะครับ แล้วก็ body ตัวเรือน แล้วก็ตัวสาย จะเป็นสี pink gold นั่นเองครับ แล้วก็เนี่ยตัวสายก็จะเป็นแบบ Stainless Steel PVD สี pink gold แล้วก็ matching กับ High Tech Ceramic สีพลาสมาครับ ไซส์ สามสิบห้า มิลนะครับ แล้วก็มี diamond สิบสอง เม็ด การเล่นลวดลายสวยงามครับ ไซส์ สามสิบห้า มิลของ Centrix เป็นไซส์ใหม่ที่ Rado ทำออกมานะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่อง Caliber Power Reserve แปดสิบ ชั่วโมง ก็เดี๋ยวผมดูให้นะครับ ก็กันน้ำรุ่นนี้ ห้าสิบ เมตรนะครับ Water Resistant กระจกก็เพิ่มเข้ามาเป็นกระจกเคลือบตัดแสงทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง Nivachron ทั้งหมดละที่ป้องกันสนามแม่เหล็ก อันนี้ก็ขึ้นข้อมือก็ถือว่าสวยงามนะครับ ไซส์ก็ใหญ่ไหมเดี๋ยวขึ้นข้อมือให้ดูอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ขึ้นข้อมือก็ประมาณนี้นะครับ ไซส์ สามสิบห้า มิล อ่าบางท่านที่ชอบนาฬิกาแบบไซส์เล็กๆครับไม่เล็กมากครับกลางๆประมาณนี้ครับ ไซส์ สามสิบห้า มิลก็ถือว่าสวยอีกแบบหนึ่งแล้วก็สีเนี้ยเป็นออกเป็นสีพลาสมานะครับ ไม่ใช่สีช็อกโกแลตนะครับ ก็จะตัวสีพลาสมาก็จะสะท้อนแสง วัสดุที่อยู่ด้านข้างนะครับ คือสี pink gold ก็จะเล่นลวดลายสะท้อนแสงก็จะเหมือนสีช็อกโกแลตบางครั้งนะครับ ถ้ามองด้วยกล้อง ที่จริงก็จะออกเป็นสีเทาๆนะครับ สีเทาๆแพลตินัมประมาณนี้ แล้วก็พื้นหน้าปัดก็เล่นลวดลายที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ ถ้าอยากชมสินค้าจริงก็แวะเข้ามาได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้เลยนะครับ สินค้าที่นี่เราก็ถือว่าเยอะสุดของ Rado แล้วครับ ครับ สวัสดีครับ